โครงการฝึกอาชีพของนักเรียนที่ไม่ได้ศึกษาต่อ หลังจากจบการศึกษาภาคบังคับนะครับ เป็นการต่อยอดนะครับ โครงการของโครงการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งท่านได้เล็งเห็นว่านักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับส่วนใหญ่แล้วยังไม่ได้ศึกษาต่อจึงได้มีนโยบายร่วมกับทุกภาคส่วนของภาคราชการนะครับดำเนินการให้ฝึกอบรมนักเรียนที่จบการศึกษาจากภาคบังคับไม่ได้ศึกษาต่อเข้ามาฝึกอาชีพ แล้วให้มีงานทำต่อในอนาคต สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบลำปาง ได้มีการจัดฝึกอบรมไปแล้วเป็นจำนวนสองรุ่น สี่สิบ คน ผู้รับการฝึกส่วนใหญ่แล้วนะครับ เป็นผู้รับน้องๆที่จบการศึกษาภาคบังคับ ส่วนใหญ่แล้วที่จบการศึกษาแล้วไม่ได้ศึกษาต่อก็มีงานทำต่อเนื่อง เราเปิดฝึกอบรมหลักสูตรสาขาช่างพอกพ่นสีรถยนต์นะครับ แล้วเราก็ส่งไปฝึกงานต่อในสถานประกอบการ แล้วก็ที่เหลือก็ได้งานทำจากผลตอบรับของสถานประกอบกิจการได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี น้องๆมีความสนใจเข้ารับการฝึกอบรม แล้วก็ตั้งใจในการทำงานเป็นอย่างดี
ค่ะและขณะนี้นะคะเราก็ได้มาถึงบริษัท ดีเพนลำปางจำกัดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรทิวานะคะเป็นเลขาผู้จัดการบริษัท
ค่ะ
ดีเพนลำปางจำกัดนะคะวันนี้นะคะทางทีมงานศิษย์เก่าเล่าขานนะคะของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบลำปางนะคะขออนุญาตนะคะมาเยี่ยมบริษัทแล้วก็น้องๆนะคะที่เป็นศิษย์เก่าของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบลำปาง
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวพรทิวาแหลงคำนะคะอ่าบริษัทดีเพนลำปางจำกัดนะคะก็จะก่อตั้งประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะแล้วก็บริษัทของเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องซ่อมตัวถังแล้วก็ อ่าพ่นสีนะคะซ่อมตัวถังและสีนะคะจุดเด่นของเราเลยอะค่ะ ค่ะที่ผ่านมานะคะบริษัทของเราเนี่ยได้รับ อ่าเด็กๆเข้ามาตลอดเลยแล้วเราก็จะคัด ในการที่น้องอ่ะ อ่ามีความสามารถแล้วก็ครอบครัวยากจนใช่ไหมคะแต่ ก็บอกเลยว่าที่ผ่านมาก็ขยันกันมากๆเลยและเป็นเด็กดีค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานลำปางที่ได้ฝึกฝีมือให้กับน้องๆได้เข้ามาทำงานที่นี่แล้วก็น้องๆก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งทั้งร่างกายจิตใจก่อนที่น้องๆจะเข้ามาทำงานทำให้บริษัทสามารถนำน้องๆมาฝึกในตำแหน่งที่เขา รับผิดชอบได้ง่ายขึ้นนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายไกรวัฒน์ บุญตัน มาจากโรงเรียนละครวิทยา ตำแหน่งงานขัดเงาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบวรัตน์ วงศ์บุญตัน มาจากโรงเรียนหลอกข้อวิทยา ตอนนี้ทำงานอยู่ตำแหน่งปั้นเงาครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิรติ รุ่งดี จบจากโรงเรียนมัธยมวิทยาครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ตำแหน่งช่างทำหุ้มสีรถยนต์ครับ
ก่อนที่พวกผมจะมาฝึก อาชีพกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบลำปาง พวกผมเรียนจบชั้นม สาม และคิดว่าจะเรียนต่อเนื่องจาก ความไม่พร้อมฐานะการเงินทางบ้าน ทำให้พวกผมจึงคิดที่จะทำงานกันต่อครับ
พวกผมโชคดีที่คุณครู ที่โรงเรียนได้พาพวกผมไปดูการฝึกอาชีพที่สถาบันการฝึกอาชีพหลากหลายสาขา แต่พวกผมเลือก ฝึกสาขาช่างสีรถยนต์กันครับ พวกผมฝึก สาขาช่างสีรถยนต์ กับอาจารย์จันทร์พักที่สถาบันครับ ประมาณสองเดือนแล้ว พวกผมได้เข้าฝึกงานในอู่ ช่างสี อีกหนึ่งเดือนครับ
ผมไม่เสียใจครับที่ได้ทำงานช่างสี เมื่อพวกผมฝึกเสร็จ บริษัทได้รับพวกผมเข้าทำงาน ตอนนี้พวกผมกำลังทำงานอยู่ที่บริษัทดีเพนลำปางจำกัดครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกผมดีขึ้น ผมมีเงินส่งให้พ่อกับแม่ที่บ้าน พ่อแม่ผมดีใจมาก พวกผมจะตั้งทำงานและเรียนต่อครับ
พวกผมขอขอบคุณ ครูที่โรงเรียน ที่ได้พาพวกผม ไปฝึกอาชีพกับสถาบัน
ขอขอบคุณบริษัทรีเพนท์ลำปางจำกัดที่ได้ ให้พวกผมได้ฝึกงานและรับพวกผมเข้าทำงานครับ
พวกผมขอขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานศรีลำปางที่มีโครงการดีๆ และขอขอบคุณอาจารย์จันทร์ที่ได้อบรมสั่งสอนให้ผมมีฝีมือช่างสีที่ดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ
รักลูกห่วงหลานร่วมสร้างงานสร้างอาชีพกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบลำปาง